สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม Born to Blam ลิปบาล์มออร์แกนิก วันนี้จะมาเสนอที่มาและวัตถุประสงค์ในการจัดทำโครงการครั้งนี้ค่ะ
ทำไมถึงเป็นโครงการลิปบาล์ม โครงการลิปบาล์มออร์แกนิก จากการศึกษาพบว่ามีกลุ่มคนที่ประสบปัญหา ปากแห้งจากการทำงานในห้องแอร์ และปากเป็นขุยทาลิปสีอื่นไม่ติด หรือปากที่เป็นสารเคมี โครงการนี้จึงเกิดขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ค่ะ
วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ของโครงการนี้คือ ต้องการให้ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับปากได้ใช้ลิปบาล์มออร์แกนิก เพื่อให้ปากกลับมามีสุขภาพดีอีกครั้ง ผู้ที่ไม่ได้ประสบปัญหาเกี่ยวกับปากก็สามารถทาได้ เนื่องจากส่วนผสมของน้ำมันมะกอกสามารถช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นทำให้ปากดูอวบอิ่ม สีที่ไม่ฉูดฉาดจนเกินไปสามารถทาได้ในชีวิตประจำวัน และก็สามารถทาก่อนนอนได้เช่นกันค่ะ
กระบวนการดำเนินงาน 1. ประชุมกลุ่มเลือกหัวข้อ 2. กำหนดเป้าหมายชิ้นงานที่จะทำ 3. ศึกษาหาข้อมูลที่จะปฏิบัติทำ 4. แบ่งหน้าที่ในการจัดทำโครงการ 5. ดำเนินการตามที่วางแผนไว้ 6. ประเมินผลและปรับปรุงงาน 7. นำเสนอโครงการ 8. เริ่มทำผลิตภัณฑ์ตามที่วางแผนไว้ 9. ตรวจสอบผลิตภัณฑ์หากมีข้อบกพร่อง
อุปกรณ์นะคะ จะมีบีกเกอร์ แท่งคนของเหลว เตาแก๊ส แพ็กเกจใส่ผลิตภัณฑ์ และไซริงค์ค่ะ ส่วนผสมไขผึ้ง น้ำมันมะกอก กลิ่น และสีรงควัตถุค่ะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนและวิธีทำนะคะ 1. นำไข่ผึ้งและน้ำมันมะกอกใส่ลงไปในบีกเกอร์ที่เตรียมไว้ 2. จากนั้นตั้งไฟละลายไข่ผึ้งและน้ำมันมะกอก จากนั้นคนส่วนผสมให้เป็นเนื้อเดียวกัน 3. เติมกลิ่นที่เตรียมไว้ลงในส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ 4. เติมสีที่เตรียมสำหรับการทำลิปบาล์มลงไปและผสมให้เป็นเนื้อเดียวกัน 5. ใช้สลิงดูดผลิตภัณฑ์เข้าบรรจุภัณฑ์เป็นอันเสร็จค่ะ
นี่คือ packaging ของลิปบาล์มออร์แกนิก Born to Balm ค่ะ Born to Balm ช่วยให้ปากชุ่มชื้น ลดปากคล้ำ ลดปากแห้งแตก สรุปโครงการ การดำเนินงานโครงการลิปบาล์มมาจนถึงสิ้นสุดโครงการ สรุปได้ดังนี้ คณะผู้จัดทำได้นำลิปบาล์มไปสร้างรายได้ให้เกิดประโยชน์ โดยทำการจัดขายให้กับกลุ่มลูกค้าที่ประสบปัญหาริมฝีปากในเรื่องต่างๆ รวมถึงกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบในการทาลิปบาล์ม และทางคณะผู้จัดทำได้มีการเก็บข้อมูลและติดตามผลลัพธ์จากลูกค้าที่ซื้อ และนำไปใช้ พบว่าลิปบาล์มสามารถแก้ปัญหาปากลอกปากแตกและเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ปากได้ และนี่คือรายชื่อผู้จัดทำโครงการลิปบาล์มค่ะ พวกเรากลุ่มลิปบาล์มขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ